สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์นี้นะครับผมคัดมา 5 คู่นะครับใน 5 คู่นี้เนี่ยก็จะมีศึกไทยลีกอยู่ 2 คู่นะครับก็จะเป็นอุทัยธานี เอฟซี นะวันนี้จะเปิดบ้านเราเจอกับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ไทยลีกที่เป็นไฮไลท์เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยก็ว่าได้ก็จะเป็นคู่ของเมืองทอง ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟซี นะครับคู่นี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากกัลโช่เซเรียอา1คู่ครับก็จะเป็นกาญารี่นะครับจะเปิดบ้านรอเจอกับอินเตอร์ มิลานนะครับลีกโปรตุเกสอีก1คู่ริโออาฟวันนี้จะเจอกับ FC ปอร์โต้แล้วก็ลาลีก้าสเปนนะครับราโย่ บาเยกาโน่ครับจะเปิดบ้านรอเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับทั้งหมดทั้ง5คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็มีทั้งบอลเต็งและก็แนวทางสเต็ปเช่นเดิมนะครับบอลเต็งเมื่อวานคู่แรกผมกดไปที่คู่ของเบอร์ลี่กับแอสตันวิลล่าคู่นี้ผมเลือกต่อทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าไปที่ราคาปปนะจบเกมครับเป็นแอสตันวิลล่าเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์3-1นะครับก็วิลล่าได้ประตูเร็วในช่วงต้นครึ่งแรกก็จะเป็นแมตตี้แคทกดไป2เม็ดก่อนที่เบอร์ลี่จะมาตีไข่แตกแล้วก็จะเป็นมูซาดิอาบี้นะครับมากดประตูย้ำชัยชนะอีก1เม็ดทำให้วิลล่าครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1บินบอลเต็งตัวแรกก็กินเต็มนะส่วนบินบอลเต็งตัวคู่ดึกสุดก็จะเป็นคู่ของยูเวนตุสกับโบโลญญานะครับคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อยูเวนตุสไปที่ราคาครึ่งกับลูกสำหรับบินบอลเต็งคู่ดึกสุดก็ไม่มาตามนัดนะครับก็น่าเสียดายแล้วก็ต้องขออภัยสำหรับบินนี้ด้วยนะครับแต่เมื่อวานนะครับก็สเต็ป3มีแตกไป1ชุดนะครับก็เรียกได้ว่าแตกแบบเต็มข้อกันเลยทีเดียวนะครับทุกคู่เนี่ยกินเต็มทุกคู่ครับไม่ว่าจะเป็นคู่ที่โคตรจะสุดมันอย่างคู่ของบียาร์เรอัลกับบาร์เซโลนาคู่นี้เนี่ยก็มีสกอร์เกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับรวมประตูเนี่ยก็เป็น7ลูกถ้าสายสูงก็ได้กินสำหรับคู่นี้นะแต่ว่าผมเลือกต่อบาร์เซโลนาไปนะคู่นี้ก็กินเต็มเนื่องจากบาร์เซโลนาเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ด้วยสกอร์4-3นะครับอีกหนึ่งคู่ครับก็จะเป็นศึกสวีเดนออสวนคานะครับจะเป็นเยอร์กาเดนเจอกับเดกาฟอสนะครับคู่นี้ผมเลือกต่อเยอร์กาเดนไปที่ราคาลูกครึ่งนะครับจบเกมนะครับเป็นเยอร์กาเดนเอาชนะเดกาฟอสไปด้วยสกอร์4-1ก็กินเต็มมาอีกตัวส่วนคู่ดึกสุดก็จะเป็นคู่ของฟิออเรน่ากับเลเช่อยู่ในสเต็ปชุดนี้นะครับคู่นี้ผมเลือกลองเลเช่ไปนะเลือกลองไปที่ราคาครึ่งกบลูกสำหรับคู่นี้ก็มีหวาดเสียวเหมือนกันนะเนื่องจากฟิออเรน่าขึ้นนำเลเช่ไป 2-0 เรียกได้ว่าผมก็ถอดใจไปเหมือนกันนะก่อนที่เลเช่จะยิงประตู2ลูกในช่วงครึ่งหลังนะก็เป็นคู่นี้ครับจบสกอร์ไปที่2-2คู่เลเช่ก็กินเต็มนะครับสเต็ป3เมื่อวานก็อย่างที่บอกครับแตกแบบเต็มข้อแตกแบบเน้นๆนะครับก็ยินดีกับสมาชิก VVIP ทุกท่านที่ได้ตามสเต็ปชุดนี้นะครับภาพรวมเมื่อวานครับบอลเต็งนะก็มีกินเต็มไป1ตัวแล้วก็เสียเต็มไป1ตัวจากบีบอลเต็งเนี่ยก็มีติดลบไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามาตีบวกก็ตรงชุดสเต็ปเนี่ยแหละครับสำหรับเมื่อวานถ้าใครที่ตามผมก็ได้เฮรับทรัพย์กันไปนะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทั้งบินบอลเต็งและก็แนวทางสเต็ปนะก็สามารถแอดไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR code หรือว่าจะแอดไลน์ที่ ID Line ข้างล่างได้เลยนะก็ Line @jos88 นะครับก็แอดมาสอบถามกันได้ว่าแนวทางสเต็ปหรือว่าบอลเต็งเนี่ยแต่ละวันเนี่ยผมไปทางไหนกันบ้างนะครับจะกดตามหรือว่ากดศูนย์ก็ไม่ว่ากันนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยลีกที่1นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอุทัยธานี FC จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะเตะกันในเวลา 6:30 นนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอุทัยธานีตอนนี้อยู่อันดับที่15แข่งไปแล้ว2นัดนะฮะยังไม่ชนะใครแพ้ไป2เกมยิงได้1เสียไป7ประตูยังไม่มีคะแนนส่วนฝั่ง บีจี ปทุมอยู่อันดับที่11แข่งไปแล้ว2นัดเสมอไป2เกมยิงได้2เสียไป2ประตูมีอยู่2คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ครับคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันนะเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้ง2ทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอุทัยธานีครับเก็บชัยชนะไปได้3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อุทัยธานีแพ้กับเชียงรายยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์3-0ผลประกอบการของอุทัยธานีในรอบ5เกมอุทัยธานีพาทำเงินไปที่3เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่ง บีจี ปทุมฟอร์ม5นัดหลังสุด บีจี ชนะไป2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ บีจี ปทุมครับบุกไปเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตมาได้ด้วยสกอร์3-2ผลประกอบการของ บีจี ปทุมนับเพียงแค่4เกม บีจี ปทุมทำเงินไปที่1เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 25% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากเจ้าบ้านอุทัยธานี FC ภายใต้การคุมทีมของภัทรพลนาประเสริฐนะครับวันนี้ครับทีมน้องใหม่ไทยลีกก็เรียกได้ว่าฟอร์มยังคงย่ำแย่นะครับโดยที่วันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างอุทัยธานีก็เรียกได้ว่า full team นะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดซึ่งวันนี้ครับแดนกลางก็คาดว่าน่าจะใช้วัฒนาภายนุ่มจะเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับแล้วก็สามประสานแดนหน้าวันนี้ก็จะวางซิกุซี่เอมบ้าริคาโดซานโตสแล้วก็กิตติศักดิ์พุทธจันทร์จะเล่นเป็น3แนวรุกในวันนี้นะครับส่วนฝั่ง บีจี ปทุมเดอะแรบบิทนะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชธงชัยสุโกกีนะครับความพร้อมในวันนี้ฝั่งทีมเยือนก็ full team นะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดเลยนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่า บีจี ปทุมน่าจะยึดชุดเดิมชุดที่แล้วนะที่ไปเล่นเกม AFC Champions League เมื่อกลางสัปดาห์โดยซูเปอร์สตาร์ก็เรียกได้ว่าอยู่กันครบครันเลยนะไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นกัปตันทีมพิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลธีรศิลป์แดงดาอีกอร์เซอร์เกเยฟแล้วก็อีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์ประจำทีมก็จะเป็นเจ้าเจชนาธิปสงกระสินก็คาดว่าน่าจะมีชื่อลงเล่นพร้อมเพรียงกันหมดทุกคนนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับราคาก็ค่อนข้างจะแกว่งๆเหมือนกันนะแรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่า บีจี ปทุมจะต่อที่ราคาปอๆนะครับแล้วก็บางสำนักราคาจะไหลไปที่ บีจี ปทุมต่อที่ราคาครึ่งกับลูกแล้วก็บางสำนักนะเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่ บีจี ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่ทีมเยือนอย่าง บีจี ปทุมต่อที่ราคาครึ่งลูกแต่ว่าเป็นราคาน้ำน้อยเลยนะครับถ้าเราไปลองฝั่งอุทัยธานีเนี่ยราคาน้ำอยู่ที่ 2.11 เป็นราคาน้ำล้นนะถ้าเราไปต่อฝั่ง บีจี ราคาน้ำอยู่ที่ 1.71 นะครับดูแล้วดูทรงเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่คู่นี้ราคาจะไหลไปที่ BG ต่อที่ราคาครึ่งครบลูกก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้ามองถึงผลงานในลีกก็ต้องยอมรับเลยว่าอุทัยธานีครับเปิดลีก 2 เกมไม่สวยเลย เช่นเดียวกับ BG นะครับถ้าเทียบกับชื่อชั้นเนี่ย BG ก็เปิดลีกไม่สวยนะเนื่องจาก 2 เกมที่ผ่านมาในลีก BG ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับเก็บได้ 2 คะแนนเพียงเท่านั้น แต่ว่าผลงานที่โดดเด่นของ BG ก็เป็นเกมล่าสุดในเกม AFC Champions League นะครับก็บุกไปเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตมาถึง 3-2 ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ BG นะครับยกมาตรฐานยกระดับการเล่นได้เป็นอย่างดีก็เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยผู้เล่นหลายคนของ BG สู้กันแบบสุดใจเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของขุมกำลังก็เป็นฝั่ง BG นะดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับฉะนั้นครับเกมนี้จากราคาที่เปิดมานะเป็นทีมเยือนอย่าง BG ต่อที่ราคาครึ่งลูกดูทรงแล้วเกมนี้นะครับผมอ่านว่า บีจี ปทุมจะเก็บ 3 แต้มแรกในไทยลีกในฤดูกาลนี้ได้นะก็น่าจะเป็นอุทัยธานี เอฟซี นะครับวันนี้ก็น่าจะยันไม่อยู่จริงนะครับเนื่องจาก บีจี ปทุมก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจฉะนั้นคู่นี้จากราคาที่เปิดมาผมยึดราคาที่ครึ่งลูกก่อนถ้าจากราคานี้นะครับส่วนตัวผมมองไปที่ทีมเยือนอย่าง บีจี ปทุมที่กำลังฮึกเหิมมั่นใจคาดว่าวันนี้ บีจี ปทุมจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับศึกไทยลีกศึกแห่งศักดิ์ศรีในเกมนี้นะก็จะเป็นคู่ระหว่างกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเมืองทองครับอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 2 นัดนะฮะยังไม่ชนะใครเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับยังยิงไม่ได้เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนนะครับส่วนฝั่งการท่าเรืออยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 5 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเมืองทองครับในรอบ5เกมที่เจอกับการท่าเรือเนี่ยก็ชนะไป 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นการท่าเรือนะครับเอาชนะไป 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมาเป็นเมืองทองนะครับบุกไปเอาชนะการท่าเรือมาได้ด้วยสกอร์3-2 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเมืองทองครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เมืองทองไปเสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของเมืองทองนับเพียงแค่ 3 เกมเมืองทองพาทำเงินไปที่ 2 เกมลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 66.7% นะครับส่วนฝั่งการท่าเรือฟอร์ม 5 นัดหลังสุดการท่าเรือชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่การท่าเรือนะครับไปแพ้กับเจิ้อเจียงกินทาวไปด้วยสกอร์1-0 ซึ่งเป็นรายการ AFC Champions League ผลประกอบการของการท่าเรือในรอบ 5 เกมการท่าเรือพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20% นะครับซึ่งความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างมาริโอยูรอฟสกี้นะครับวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างเมืองทองก็เรียกได้ว่า full team นะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับซึ่งวันนี้คาดว่ายูรอฟสกี้ก็จะวางระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยที่จะมีเซฟานเซโปวิชนะฮะ6ตัวเก่าก็คาดว่าน่าจะยืนเป็นหน้าเป้า โดยที่จะมีตัวรุกอย่างเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นวิรเทพป้อมพันธ์จะเล่นร่วมกับกัปตันทีมอย่างพิชาอุทานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับการท่าเรือภายใต้การคุมทีมของโค้ชสุรพงษ์คงเทพวันนี้ก็เรียกได้ว่าการท่าเรือ full team เช่นเดียวกันไม่มีรายงานตัวผู้บาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโค้ชอันจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยที่จะมีแฮมิลตันซูเรสนะครับจะลงล่าตาข่ายในวันนี้แล้วก็จะมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้แล้วก็คาดว่าจะเป็นเจ้าตั้มธนบุญเกษารัตน์ก็จะประจำการในแผงมิดฟิลด์นะครับซึ่งคู่นี้นะครับเรทราคาก็เปิดมาเป็นเจ้าบ้านเมืองทองต่ออยู่ที่ราคาปปนะนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านเมืองทองต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งเมืองทองราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.97 ถ้าเราไปลองฝั่งการท่าเรือนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่เจอกันทีไรมักจะมีเกมที่ดูเดือดเลือดพล่านจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้เล่นฝั่งนักเตะหรือแม้กระทั่งฝั่งกองเชียร์เองเรียกได้ว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่เมื่อเจอกันกี่ครั้งหรือว่าเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ใส่กันเต็มเหนียวใส่กันแหลกทุกครั้งเลยนะครับจากภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับก็ต้องยอมรับว่าในลีกทั้ง2ทีมผลงานยังไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับแต่ว่าการท่าเรือก็จะดูดีกว่าเนื่องจากการท่าเรือนะมีชนะไป1แล้วก็เสมอไป1เกมเป็นเมืองทองเจ้าบ้านนี่แหละฮะแข่งไป2นัดเนี่ยเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1เกมเมืองทองเองก็ยังเครื่องไม่ติดนะครับและจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นทั้งหมดนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง2ทีมฟอร์มก็ยังไม่นิ่งนะครับบวกกับการท่าเรือทีมเยือนเพิ่งผ่านเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เป็นเกมที่การท่าเรือไปแพ้เจ้อเจียงไปด้วยสกอร์1-0เป็นรายการ AFC Champions League ถ้าพูดถึงในแง่ความสดเนี่ยก็แน่นอนครับเจ้าบ้านเมืองทองตอนนี้สดกว่านะเนื่องจากได้พักมาเต็มๆบวกกับ Head to Head นะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะคู่นี้ครับเจอกันทีไรนะก็มักจะเป็นเมืองทองทำผลงานได้ดีกว่านะครับโดยที่เมืองทองครับเอาชนะการท่าเรือได้3เกมจาก5เกมหลังสุดมีการท่าเรือชนะได้เกมเดียวแล้วก็เสมอกันไป1เกมโดยที่3เกมหลังสุดนะครับเมืองทองไม่เคยแพ้กับการท่าเรือเลยถ้าสังเกตดีนะก็เริ่มจากปี 2022 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะเมืองทองเอาชนะการท่าเรือไป 2-1 เสมอกันไป 0-0 แล้วก็เป็นเกมล่าสุดเป็นเมืองทองเอาชนะการท่าเรือไป 3-2 นะครับก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยเมืองทองมักจะผูกขาดเก็บชัยชนะหรือว่าเมืองทองไม่ค่อยจะเสียท่ากับการท่าเรือสักเท่าไหร่ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเมืองทองต่ออยู่ที่ราคาปปนะถึงแม้ว่าเมืองทองจะฟอร์มไม่ค่อยจะดีนะแต่ว่ากลับกลายเป็นฝ่ายต่อสังงานนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับคู่นี้ผมยอมรับเลยว่าผมชอบฝั่งการท่าเรือมากกว่าแต่พอมาดู head to head พอมาดูสถิติภาพรวมต่างๆเนี่ยการท่าเรือก็ไม่ได้ทำเงินจาก5เกมหลังสุดสักเท่าไหร่มีทำเงินแค่เกมเดียวนะครับบวกกับการท่าเรือนะมาเยือนสนามแห่งนี้3ครั้งหลังสุดการท่าเรือแพ้ไปถึง2ครั้งแล้วก็มีเสมอไป1เกมนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าณสนามแห่งนี้นะครับก็ยังคงเป็นสนามที่การท่าเรือจะมาบุกเอาชนะเมืองทองได้ยากหน่อยนะครับฉะนั้นคนนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเมืองทองยูไนเต็ดคาดว่าวันนี้เมืองทองจะเก็บ3แต้มแรกในไทยลีกในนัดนี้ได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับข้ามไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างกายาลี่นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอูนิปอลดูมัสจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกายาลี่อยู่อันดับที่13แข่งไปแล้ว1นัดเสมอไป1เกมยังยิงไม่ได้ยังไม่เสียประตูมีอยู่1คะแนนนะครับส่วนฝั่งอินเตอร์อยู่อันดับที่7แข่งไปแล้ว1นัดชนะไป1เกมยิงได้2ยังไม่เสียประตูมีอยู่3คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกายาลี่ครับในรอบ5เกมที่เจอกับอินเตอร์ก็ไม่เคยเอาชนะอินเตอร์ได้เลยนะครับมีดีที่สุดก็เสมอไป1นัด แล้วก็เป็นฝั่งอินเตอร์นะครับเอาชนะไปได้4นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 นะเป็นอินเตอร์นะครับบุกไปเอาชนะกายาลี่มาได้ด้วยสกอร์3-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกายาลี่ครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ3โดยที่ในรอบ5เกมหลังสุดนี้กายาลี่ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กายาลี่เสมอกับโตริโนไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของกายาลี่นับเพียงแค่4เกมนะครับกายาลี่พาทำเงินไปที่3เกมพาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 75% ส่วนฝั่งอินเตอร์ฟอร์ม5นัดหลังสุดอินเตอร์ชนะไป4แล้วก็เสมอไป1เกมโดยที่ในรอบ5เกมหลังสุดนี้อินเตอร์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์มิลานเปิดบ้านเอาชนะมอนซาไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของอินเตอร์ในรอบ5เกมอินเตอร์พาทำเงินไปที่3เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านกายารี่ภายใต้การคุมทีมของคาร์โล ลานิเอลลี่กุนซือจอมเก่านะครับวันนี้ครับกายารี่ก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็จะมีอดัมออเบิร์ตจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางครับวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอองตวนมาคุมบูจะเล่นกลางคู่กับอิดบาฮิมซูเลมาน่านะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะวางเลโอนาร์โด ปาวเลติจะเล่นหน้าคู่กับเกียตาโน ออริสตาริโอนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างซิโมเน่อินซาเก้นะครับวันนี้อินเตอร์ก็จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็คาดว่าจะเป็นสเตฟานเดอไฟจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะเป็นนิโคโลบาเรล่าฮาคานซันทาโนกูแล้วก็เฮลิกมากิตยานนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสจะเล่นหน้าคู่กับมาคัสตูรามนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่อินเตอร์มิลานทีมเยือนต่ออยู่ที่ราคาลูกคบลูกครึ่งราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่อินเตอร์ต่อที่ราคาลูกคบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งกายาลี่ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.84 ถ้าเราไปต่อฝั่งอินเตอร์นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.06 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาผลงานบนตารางคะแนนก็แตกต่างกันเล็กน้อยเกมแรกของกายาลี่ก็เสมอไปนะส่วนฝั่งอินเตอร์ก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับซึ่งการเจอกันของทั้ง2ทีมในเรื่องของ head to head เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากคู่นี้เจอกันทีไรนะครับก็มักจะเป็นอินเตอร์มิลานทำผลงานได้ดีกว่าโดยที่ เป็นฝั่งกายารี่ไม่เคยเอาชนะอินเตอร์ได้เลยจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็มีเกมเสมอกันไป 1 เกมนะซึ่งอินเตอร์นะครับเก็บชัยชนะไป 4 เกมหลังสุดที่เจอกันทั้ง 4 ครั้งเลยตรงนี้ก็ดูเหมือนว่ากายารี่มักจะแพ้ทางให้กับอินเตอร์ซึ่งถ้าเทียบกันในแง่ของขุมกำลังก็แน่นอนครับกายารี่เป็นรองอินเตอร์แน่นอนนะเนื่องจากอินเตอร์ก็ถือว่าใช้ขุมกำลังเกือบจะ 80% นะครับเป็นผู้เล่นในฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ตัวทีเด็ดในเกมรุกก็จะเป็นลาตาโร มาร์ติเนสคาดว่าน่าจะเป็นตัวทีเด็ดตัวอันตรายอีกหนึ่งตัวที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างกายารี่ก็จะประมาทไม่ได้นะครับฉะนั้นจาก rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้ผมมองว่าอินเตอร์มีโอกาสสูงมากที่จะบุกมาเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ได้เนื่องจากกายารี่ก็ถ้าเทียบกับอินเตอร์เนี่ยฝั่งอินเตอร์ดูแข็งแกร่งกว่าแล้วก็ขุมกำลังเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านเยอะมากๆเลยนะครับฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งผมมองว่า 3 แต้มเกมนี้อินเตอร์จะบุกมาเก็บไปได้อย่างไม่ยากยืนพื้นนะครับ1เม็ดผมมองว่าอินเตอร์วันนี้มีนะครับวันนี้เราก็ไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ไปรอลุ้นกันว่าเม็ดที่ 2 ของอินเตอร์จะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับข้ามไปกันที่ศึกปาเมล่าโปรตุเกสนะครับก็เป็นศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกจะเป็นคู่ระหว่างริโออาฟนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โตนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดริโออาฟนะครับจะเตะกันในเวลาตี 2:15 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับริโออาฟอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 2 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 3 คะแนนนะครับส่วนฝั่งปอร์โตอยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 2 เกมนะครับยิงได้ 4 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับริโออาฟครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับแล้วก็เป็นปอร์โต้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเป็นปอร์โต้เปิดบ้านเอาชนะริโออาฟไปได้ด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับริโออาฟเก็บชัยชนะไปได้2 เสมอ 1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ริโออาฟนะครับแพ้กับเอสเตริลไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของริโออาฟในรอบ 5 เกมริโออาฟพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งปอร์โต้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดปอร์โต้ชนะไป2เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปอร์โต้เปิดบ้านเอาชนะฟาเลนเซ่ไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของปอร์โต้ในรอบ 5 เกมปอร์โต้ไม่เคยผ่านทำเงินเลยนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 0% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านริโออาฟวันนี้ครับริโออาฟก็จะมาในระบบ 4-3-4 นะครับแนวรับก็จะมีเรนาโต ปานชารอนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะเป็นกูก้านะครับจะเล่นคู่กับอัลลีอีดิซี่นะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นโจก้าเลียนโดลุยสแล้วก็เฮอร์นันนี่นะครับส่วนฝั่งปอร์โต้ทีมเยือนครับวันนี้ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอีวานมาคาโนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นนิโก้กอนซาเลสนะครับจะเล่นคู่กับเซฟานเอสซาคิวนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นเวเนซันเกลาโน เมดิตาลัมมี่แล้วก็เปเป้นะครับหน้าเป้าก็จะวางอันโตนิโอมาติเนสจะลงล่าตาข่ายแนวนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่าง FC ปอร์โต้ต่ออยู่ที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ทีมเยือนอย่างปอร์โต้ต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งริโออาฟราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.91 ถ้าเราไปต่อฝั่งปอร์โต้นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.99 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงชื่อชั้นมองถึงผลงานที่ผ่านมานะก็ถือว่าผลงานไม่ต่างกันสักหน่อยแต่ว่าเป็นปอร์โต้ครับเก็บมาได้ 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดแรกส่วนฝั่งริโออาฟครับมีแพ้ไป 1 เกมนะแล้วก็ชนะมา1เกมเก็บมาได้ 3 คะแนนจากใน 2 นัดแรกในลีกนะครับบวกกับ Head to Head ทุกๆอย่างเนี่ยเทไปทางฝั่งปอร์โต้หมดเลยบวกกับ Head to Head ในรอบ5เกมหลังสุดก็เป็นปอร์โต้นะเก็บชัยชนะเหนือฝั่งริโออาฟได้อย่างสม่ำเสมอจะมีแค่เกมเดียวที่ริโออาฟนะครับชนะปอร์โต้ไปได้นะแต่ถ้าเรามาเจาะลึกดูดีๆนะครับ3เกมหลังสุดปอร์โต้ไม่เคยทำเงินจากริโออาฟได้เลยถ้าเกมที่ปอร์โต้ชนะในช่วงหลังเนี่ยจะชนะริโออาฟแค่ 1 เม็ดเพียงเท่านั้นนะครับก็เป็น 3 เกมหลังสุดที่ริโออาฟทำเงินจากปอร์โต้มา 3 เกมรวดเลยนะครับบวกกับริโออาฟนะครับถึงแม้ว่าชื่อชั้นทีมจะไปรองปอร์โต้นะแต่ว่าริโออาฟก็ยังมีเกมที่ทำเงินอยู่บ้างส่วนทางกับฝั่งปอร์โต้นะครับถ้าวัดเกมทางการ 2 เกมหลังสุดรวมไปถึงเกมซุปเปอร์ลีกเป็นเกมที่ 3 เลยนะปอร์โต้ครับไม่เคยทำเงินจาก 3 เกมนี้เลยนะครับเริ่มจากการแพ้เบนฟิก้าไป 2-0 เกมในลีกเกมแรกก็เอาชนะคู่แข่งได้นะครับเอาชนะโมเรเลนเซ่ไปด้วยสกอร์ 2-1 แต่เป็นการไม่ชนะที่กินราคาด้วยนะบวกกับเกมต่อมาก็เอาชนะฟาเรนเซ่ไป 2-1 เหมือนกันเกมนี้ปอร์โต้ก็ไม่สามารถเอาชนะแบบกินราคาด้วยอย่างที่บอกครับ3แต้มปอร์โต้ผมมองว่าน่าจะเก็บไปได้แต่จากราคาที่เปิดมาเป็นปอร์โต้ต่ออยู่ที่การลูกครบลูกครึ่งส่วนตัวคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ริโออาฟคาดว่าวันนี้ถ้าริโออาฟจะแพ้ผมมองว่าวันนี้ริโออาฟจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตรามีแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเดบาเยกาจะเตะกันในเวลา ตี 2:30นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับราโยนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 2 เกมรวดยิงได้ 4 ยังไม่เสียประตูมี 6 คะแนนนะครับส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกม ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 3 เสียไป 1 ประตู มีอยู่ 4 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการในรอบ 5 เกมครับราโยไม่เคยเอาชนะแอตมาดริดได้เลยดีที่สุดก็เสมอไป 1 นัด แล้วก็เป็นแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นราโยเปิดบ้านแพ้กับแอตมาดริดไปที่สกอร์2-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับราโยครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ราโยบุกไปเอาชนะกรานาดามาได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของราโยในรอบ 5 เกมราโยพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 80% นะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแอตมาดริดชนะไป 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้แอตมาดริดไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดบุกไปเอาชนะนูมันเซียมาได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของแอตมาดริดในรอบ 5 เกมนะครับแอตมาดริดพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลงไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านราโยวันนี้ครับราโยก็เรียกได้ว่า full team นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดเลยนะครับคาดว่าวันนี้ราโยก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอาริเดนเฮร์นันเดสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นออสการ์วาเลนตินจะเล่นกลางคู่กับอูไนโลเปสนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอิซี่ปาเลซอนออสการ์เตโคแล้วก็อันวาโลกาเซียนะครับหน้าเป้าก็จะวางโอเดโตมัสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งแอตมาดริดวันนี้ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีอาเซลวิเซลจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีซาอูนิเกสโรดิโกเดอปอลแล้วก็ปาโบบาริออสนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเมมฟิสเดปายจะเล่นหน้าคู่กับอองตวนกิสมันนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่แอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งราโยนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 ถ้าเราไปต่อฝั่งแอตมาดริดราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.00 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็ผลงานบนตารางคะแนนจะเห็นได้ชัดแล้วว่าราโยชั่วโมงนี้ทำผลงานได้ดีกว่าแอตมาดริดนะราโยครับชนะมา 2 เกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการชนะแบบ clean sheet มาทั้ง 2 นัดเลยโดยที่ยิงประตูใส่คู่แข่งได้ 4 เม็ดนะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดแข่งไป 2 เกมเนี่ยชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับยิงได้ 3 แล้วก็เสียไป 1 ประตูเก็บมาได้4คะแนนก็ถือว่าเป็นผลงานที่แอตมาดริดก็ยังเครื่องไม่ร้อนนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับวัดผลกัน 5 เกมสุดนับในทุกรายการเลยนะครับก็จะเห็นได้ชัดทั้ง 2 ทีมถือว่าฟอร์มดีนะราโยครับแพ้ไปเกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็เป็น 3 เกมหลังสุดที่ราโยไม่เคยแพ้ใครโดยที่ 2 เกมหลังสุดก็ชนะมา 2 เกมติดต่อกันด้วย บวกกับ 3 เกมหลังสุดราโยทำเงินมาติดต่อกัน 3 เกมเลยนะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดฟอร์มดีนะในรอบ 5 เกมหลังสุดแอตมาดริดไม่เคยแพ้ใครนะครับก็ถือว่ามีเกมที่ชนะเกมที่เสมอสลับกันไปนะครับแต่ถ้าเรามาเจาะลึกดูดีแล้วราโยนะครับเกมที่ชนะ 2 เกมติดต่อกันในลีกนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าราโยเนี่ยเจอทีมเล็กๆเจอทีมเล็กกว่านะไม่ว่าจะเป็นอัลเมเรียหรือว่ากราดาตรงนี้เนี่ยราโยก็ดูเหนือกว่าแล้วก็ราโยทำได้ตามเป้านะครับเกมนี้ราโยต้องมาเจอกับแอตมาดริดที่จะแตกต่างจากอัลเมเรียหรือว่ากราดาแน่นอนนะครับเนื่องจากแอตมาดริดก็ยังคงมีทีเด็ดทีขาดในเกมรุกแล้วก็แอตมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งทีมจอมเขี้ยวประจำลาลีกาเลยก็ว่าได้นะครับบวกกับสถิติ head to head นะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นแอตเลติโกมาดริดเก็บชัยชนะเหนือราโยมาได้โดยตลอดเลยนะจะมีเพียงแค่เกมเดียวนะครับที่เป็นราโยมายันเสมอกับแอตมาดริดได้นอกนั้นเนี่ยจาก 5 เกมหลังสุดราโยนะครับแพ้กับแอตมาดริดไปทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นแอตมาดริดนะครับทำเงินเหนือราโยได้ทั้ง 4 เกมด้วยนะครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนะส่วนตัวผมมองไปที่ผลการแข่งขันเนี่ยผมชอบฝั่งราโยมากกว่านะแต่พอมาเจาะลึกถึงสถิติดีๆเนี่ยคู่นี้ผมอ่านว่าแอตมาดริดวันนี้น่าสนใจมากกว่าฉะนั้นคู่นี้จากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดที่ มีทีเด็ดทีขาดในเกมลุกที่เฉียบคมมากกว่า และอย่างที่บอกแอตฯ มาดริดก็เป็นจอมเขี้ยวอีกหนึ่งทีมของลาลีก้าเกมนี้ผมอ่านว่าแอตฯ มาดริดจะบุกมาเฉือนชนะและเก็บ 3 แต้มออกไปได้ฟันธง ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับอุทัยธานี เอฟซี กับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็น บีจี ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ บีจี คู่ที่ 2 ครับเมืองทอง ยูไนเต็ดกับการท่าเรือคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเมืองทองต่ออยู่ที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เมืองทอง คู่ที่ 3 ครับกาญารี่กับอินเตอร์มิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อินเตอร์คู่ที่ 4 ครับริโออาฟกับปอร์โต้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นปอร์โต้ทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ริโออาฟและก็คู่ที่5ราโย่ บาเยกาโน่กับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอตฯ มาดริดบุกมาต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอตฯ มาดริด กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ